อ่าสวัสดีครับ วันใหม่มื้อนี้มาเฮาพ้อกันในหนองสวนดอกบัวหลวงพี่น้อง มาหาเก็บดอกบัวหลวง เก็บดอกบัวหลวงกันไปพอได้มีรายได้เสริมแหน่จักหน่อยพี่น้องอยู่บ้านซื่อๆก็บ่มีรายได้เพราะโควิดพอสิใกล้วันพระล่ะพี่น้องใกล้วันพระก็เลยพากันมาหาดอกบัวหลวงไปเอาไปไว้ถ้าขายพอได้มีรายได้อยู่บ้านซื่อๆก็บ่มีรายได้พี่น้องเพราะว่าเบิ่งมาชมนำกันกำลังหาดอกบัวหลวงไปใกล้ๆวันพระล่ะพี่น้องใกล้วันพระวันพระสิมาฮอดล่ะพี่น้องก็เลยพากันเตรียมมาหาไว้ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมมากดไลค์กดแชร์ช่องป๋าจันทร์พาลุยพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ได้มาเบิ่งมาชมนำกันเดี๋ยวเฮาหาไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาหาไปเรื่อยๆโอ้ยมันหนองมันกว้างนี่พี่น้องหนองกว้างหนองใหญ่หนองใหญ่หลายพี่น้องหนองใหญ่หลายยาวต้องขี่ล้อยางเอาพี่น้องมันลงมาได้มันเป็นหนามต้นเป็นหนามมันบาดขาต้องขี่ล้อยางเอาพี่น้องโอ้มีแต่ดอกนี่ไงเก็บเอาเก็บเอาหลายอยู่หลายอยู่แต่ดอกจุ่มงามๆหมู่บ้านแล้วก็มีพี่น้องมันเฮามาหาเอานำบ่ทันกำลังเกิดเออนั่นโอ้ยมีแต่ดอกงามๆเอาเลยหลายอยู่หลายอยู่เดี๋ยวจะเอาอีกจักดอกพี่น้องกำลังงามดอกกำลังงามพี่น้องกำลังได้หลายพี่น้องกำลังหลาย
หากินไปโอ้ยยากกับโควิดโคนี่นะ
เออมันยากโควิดพี่น้องมัน
อ่า
บ่มีการมีงานเฮาก็หารายได้เสริมจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
การมีงานหารายได้ไป
หารายได้เสริมแบบนี้ล่ะพี่น้องสู้กันไปติ
เลี้ยงครอบครัว
พอได้ใส่ได้ซอยอยู่ หาไปหาไป พูนทางพุ่นหลายหลายหลาย พุ่นละหาไปเลย นั่นอยู่หม่องทางขวามือ มีบักหอยเชอรี่บ่บักหอยเชอรี่ก็มีหลายตัวนี่เก็บเอาน้ำแน่ นี่ไข่มันขึ้นแซวอยู่ ไข่หลาย หอยเชอรี่ก็หลายพี่น้อง เป็นหนองสาธารณะพี่น้อง ใครมาหากินหาอยากก็ได้เพิ่นบ่ห้าม เป็นหนองส่วนรวม ดีดี หลายแล้วหลายแล้ว สิฮอดวันพระมื้ออื่นมื้อนี่พี่น้องโอ้มื้ออื่นนี่ล่ะมื้ออื่นเราก็ต้องเตรียมมื้อนี้ล่ะเช้าแลงนี่ เก็บไปขาย เก็บไป บรรยากาศก็ดีๆอยู่พี่น้องแดดบ่บ่ฮ้อนแฮงมีแดดอยู่บ่ฮ้อนแฮง ช่วงนี้ก็ประมาณ สามสี่ โมงนี่ล่ะพี่น้อง สามสี่ โมงเช้า หลังจากเราเก็บหนองนั่นล่ะพี่น้องหนองหนองที่แรกแล้วบัดนี้เรามาเบิ่งหนองใหม่ นี่ก็มีพี่น้อง สาหน่วยบักใหญ่คือกัน เห็นไหม นี่เรามาเบิ่งหนองนี่ หนองใหญ่ ดอกบัวหลายดอกหนองนี่ บัวหลายพี่น้อง บัวอย่างหลายเลย เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งใกล้ๆกัน นี่ก็เป็นน้ำ ไอ้ประปาครับน้ำประปา น้ำประปาหมู่บ้าน น้ำประปา ที่มาเบิ่งหนอง บัวหลายพี่น้องตัวนี้บัวหลาย ขาวเบิด บ่ทันได้มามาเอามัน มันขาวก่อนพี่น้อง ขาวก่อน ดอกมันแก่แล้ว หนองบักใหญ่พี่น้องหนองใหญ่ หนองใหญ่คัก ดอกบัวขาวเบิด มาเอาบ่ทันพี่น้อง บ่ทันได้มาเอามันขาวก่อน ดีๆอยู่พี่น้องบรรยากาศก็ดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก พี่น้อง ที่มาเบิ่งมาชมที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป๋าจันทร์พาลุย สำหรับคลิปนี้ก็ขอ เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องและ คลิปหน้าจะหาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝาก พี่น้องใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่มาเบิ่งมาชมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๋าจันทร์พาลุย ขอบคุณพี่น้องสวัสดีครับ